บ้านหลังนั้นทรุดโทรมมาก ราวกับถูกทิ้งร้างมานานนับสิบปี แต่สิ่งที่แปลกคือ มีกล่องจดหมายตั้งอยู่หน้าบ้าน และทุกวัน ย้ำว่าทุกวัน จะมีจดหมายถูกส่งมาถึงที่นั่น ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครรับ ไม่มีใครอ่าน แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ วิทยุเครื่องเก่าที่วางอยู่บนโต๊ะในบ้าน ผมเคยแอบเข้าไปดู มันเป็นวิทยุโบราณที่ดูเหมือนจะพังไปแล้ว ไม่มีเสาอากาศ ไม่แม้แต่ปลั๊กไฟ แต่เมื่อผมลองเปิดมัน กลับมีเสียง เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังไม่รู้เรื่อง ราวกับเสียงของคนตายที่พยายามจะบอกอะไรบางอย่าง วันหนึ่ง ผมตัดสินใจแกะจดหมายฉบับหนึ่งออกมาอ่าน มันไม่ได้ระบุชื่อผู้รับ มีเพียงข้อความสั้นๆ ที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า อย่าฟังเสียงจากวิทยุ แค่นั้นจริงๆครับ ผมตกใจมาก รู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจับจ้องอยู่ ผมรีบวิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้น และไม่กล้ากลับไปอีกเลย แต่สิ่งที่ผมยังสงสัยอยู่เสมอคือ ใครเป็นคนส่งจดหมาย และเสียงกระซิบจากวิทยุนั้นกำลังบอกอะไรกันแน่ บางทีความจริงอาจจะน่ากลัวกว่าที่เราคิดได้ บางทีคุณอาจเคยได้ยินเสียงนั้นแล้วได้นะครับ